มื้อนี้เฮาเฮ็ดอาหารป่นปลานะคะ ถ้ามีป่นปลาก็ต้องมีผักแม่นบ่คะพี่น้อง ผักของเฮาง่ายๆเลยค่ะ ปลูกผักกินเองนะคะ เนี่ยตำลึง รอบนี้จะเป็นรอบที่สี่ที่เฮาจะตัดยอดตำลึงนะคะ ไปอ่ากินกับป่นเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย ปลูกแค่ต้นเดียวกระถางเดียวเฮาปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ พี่น้องแต่ว่าสามารถที่จะเก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยคอกโดยเฉพาะปุ๋ยคอกเนี่ยเพิ่นมักแต่ว่าอยากให้เป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้วแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเฮาจะเก็บตำลึงแล้วก็จะไปเก็บในส่วนของอ่าผักกูดที่เป็นผักกูดป่านะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะตำลึงของเรา นี่ก็คือยอดผักกูดป่านะคะ ที่เฮาได้นำมาปลูกไว้หลังบ้านของเฮานะคะ ปกติผักกูดป่านี่คือเพิ่นจะมักลักษณะอ่าน้ำสีหึมแน่นะคะ เหมือนน้ำข้ามจังสันนะคะ พี่น้องเฮาก็มาปลูกไว้หลังบ้าน เนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นยอดเพิ่นบ่คะสำหรับผักกูดป่าเนาะเบิ่งค่ะ ยอดเพิ่นก็จังงามแบบนี้ ลักษณะของผักกูดป่านี่คืออ่าเวลาเฮากินมันก็จะออกมันๆแน่เนาะเพิ่นก็จะมาประกอบอาหารก็คือมาลวกกินเป็นผักนี่แหละค่ะพี่น้องกับป่นกับแจ่วเนี่ยค่ะ ดอกผักอีหุ่มยอดผักอีหุ่มเนี่ยก็กินเป็นผักได้นะคะ พี่น้องเนี่ยมะรุมเกษตรผักอีหุ่มเกษตรนะคะเฮาก็จะตัดดอกเพิ่นแล้วก็ยอดเพิ่นเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องไปกินเป็นผัก เป็นผักที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในส่วนของมะรุมของเราหลังบ้านเราเอง เนี่ยค่ะพี่น้องผักพื้นบ้านเฮาที่เฮาได้มื้อนี้ผักกูดป่านะคะ ผักตำลึงอ่ายอดมะรุม แต่ว่ามาเบิ่งบักเขือเนี่ยจังหน่อยค่ะพี่น้องบักเขืออาจจะ รู้สึกว่าบักเขือเฮาจะใหญ่บ่ทันนะคะ ใหญ่บ่ทันคนกินเนาะแต่ว่าก็พอมี เดี๋ยวรอให้เป็นใหญ่อ่ากว่านี้ก่อนจักหน่อยนี่ได้อยู่พี่น้องหน่วยหนึงเป็นมะเขือม่วงนะคะมะเขือมะเขือเปราะเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นมะเขือกินกินเป็นผักเนาะเนี่ยค่ะกำลังติดดอกออกผลกำลังหน่วยหน่อยๆค่ะพี่น้องบ่ทันกิน